สนั่นวงการนางงาม แม่กิ๊ฟมาดี ผนึกกำลังไฮโซผิงสุภาวดี เอมมี่ แม็กซิม ลูกหมีรัศมี ร่วมจัดประกวด มิสแกรนด์กระบี่ แอนด์พังงา สองพันยี่สิบห้า ทีเด็ดเผ็ดเยอะแน่ ไม่ธรรมดาจริงๆ จัดจบไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการสถานวงการนางงามไทย พี ดี Provincial Director แม่กิ๊ฟมาดี ภัทรนนทนันท์ ซี อี โอ บริษัทเอเชียมีเดียจำกัด ผนึกกำลังไฮโซสายบุญ คุณผิงสุภาวดีทัพมาลัย พร้อมทีมที่ปรึกษากองประกวดมาดามเอมม่าธัญรัตน์โสดา ลูกหมีรัศมีทองสิริไพศรี คุณเอมมี่แม็กซิม อมลวรรณศิริกิติรัตน์นอกจากนี้ยังมีคุณอุยซี่สุขจิตปลูกสกุลทรัพย์ มิสแกรนด์กระบี่ สองพันยี่สิบสี่ และคุณนิวยกสุพรรณิการนพรัตน์ มิสแกรนด์พังงา สองพันยี่สิบสี่ มารวมพลังร่วมงานแถลงข่าวการประกวด มิสแกรนด์กระบี่แอนด์พังงา สองพันยี่สิบห้า กระแสแรงจริงที่เอวาไทวีสตูดิโอนนทบุรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็เอ่อวันนี้เป็นวันแถลงข่าว Miss Grand กระบี่และพังงาปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เพื่อที่จะคัดสรรเฟ้นหานางงามนะคะ ผู้เข้าประกวดที่จะเข้าไปเอ่อชิงชัยในรอบของประเทศก็คือ Miss Grand Thailand ในปี สองพันยี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีหน้านี้เองค่ะ ก็ตัวกิฟเองนะคะ ก็ร่วมกับคุณผิงแล้วก็คุณเอมี่นะคะ รวมทั้งคุณเอมม่านะคะ สี่สาวรวมพลังกันนะคะ ที่จะเฟ้นหาผู้เข้าประกวดที่มีคุณสมบัติที่ดีที่สุดใน สี่ บี นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Beauty Brain Body แล้วก็ Business นะคะ เพื่อไปชิงชัยคว้ามงกุฎทองของ Miss Grand Thailand มาค่ะ ก็ด้วยความที่เรามองว่า Beauty เนี่ยมันไม่ได้สวยแบบเดียว ความสวยเนี่ยมีตั้งหลายรูปแบบใช่ไหมคะ เราถึงได้เชิญนะคะ ตัวแม่หลายๆแขนงนะคะ ไม่ว่าจะคุณเอมม่า คุณเอมมี่นะคะ คุณผิง คุณลูกหมีนะคะ มาช่วยเสริมแรงมาผนึกกำลังคัดสรรความสวยที่ต้องเรียกว่ายังไงดีคะคุณผิง
ก็คืออย่างนี้นะคะ ก็คือว่าครั้งเนี้ยเป็นเป็นคือเป็นเวทีของเราอะกระบี่พังงาเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เราจะให้สาวงามทั้งหมดได้เข้าเรียนสถาบัน ที ซี เอฟ
ค่ะ
ตรวจสอบแบรนด์เนมฟรีทุกท่าน สิบห้า ท่าน ผู้เข้าประกวดนะคะ สิบห้า
ค่ะ
ท่านที่เข้ารอบมาก็คือว่า คือถ้าเราดูข่าวเดี๋ยวนี้ก็คือว่าความรู้ในเรื่องการตรวจสอบแบรนด์เนมถ้าเราเป็นเราก็ทำงานออนไลน์ รับซื้อออนไลน์ขายออนไลน์ได้ก็คือว่าทางทีมงานของเราโรงเรียนเป็นสถาบัน ที ซี เอฟ อะค่ะ เราจะสนับสนุนให้ ทุกผู้เข้าประกวดทุกท่านได้เรียนฟรีด้วยก็เสริมความรู้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากสวยแล้วก็มีความรู้ด้วย
ค่ะแล้ว แอดมินลูกหมีล่ะครับจะมา train น้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ในส่วนของลูกหมีนะคะก็เป็นที่ปรึกษาของกองประกวดนะคะแล้วก็ในเรื่องของบุคลิกภาพอะค่ะเราก็จะเน้นในเรื่องเรื่องของการวางตัวในเรื่องของการเข้าสังคมนะคะแล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของการโพสท่าถ่ายรูปการเดินต่างๆนะคะให้แต่ละคนเนี่ยมี character เป็นของตัวเองนะคะแล้วก็ สี่ บี ของของกองใหญ่ที่มีจุดมุ่งหมายนั้นเราก็พยายามทำให้ตาม สี่ บี นั้นให้มากที่สุดค่ะ
สวยไม่สวยยังไงนะคะ ดูแม่ทัพของเรานะคะ สวยขนาดนี้ลูกทัพที่ตามมาต้องสวยอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีรุ่นพี่อย่างเอมี่ด้วย
ค่ะอย่างตัวเอมมี่เองนะคะเอมมี่ก็จะอยู่ในส่วนของเรียกว่าการให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าอย่างตัวเอมมี่เองคือเวลาคนมาประกวดอะค่ะเขาต้องมุ่งอยู่แล้วว่าเฮ้ยฉันต้องชนะฉันต้องได้คือกำลังจะบอกว่าแพ้ชนะช่างมันเพราะตัวเอมมี่เองก็ไม่ได้ที่หนึ่งมาเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าการที่เราจะอยู่ยังไงในวงการที่เรารักเนี่ยให้ได้นานที่สุดก็คืออย่างที่พี่ลูกหมีบอกคือการวางตัวการเข้าสังคมทำตัวให้น่ารักแล้วก็อีกเรื่องเดียวเลยนะคะที่อยากจะเตือนน้องๆทุกคนนะคะที่ในกองประกวดก็คือ on time สำคัญที่สุดนะคะทุกคนค่ะก็อยากให้ทุกคนแพ้ชนะช่างมันแต่ทำตัวเราให้น่ารักรับรองผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเราแล้วก็สามารถอยู่ในวงการที่เรารักได้นานแน่นอนค่ะ
ค่ะ แล้ว ส่วนของคุณเอมม่านะคะ ไปไหนแล้วเนี่ยคุณเอมม่า <laughs> คุณเอมม่า คุณเอมม่าก็จะเป็นรุ่นพี่นะคะ ที่เป็น พี ดี Miss Grand ของจังหวัดอุบลราชธานีและเพชรบูรณ์ ซึ่งก็จะมาเหมือนกับให้ความรู้กิฟในส่วนหนึ่งว่าการจัดงานเนี่ยจัดยังไง เพราะว่ากิฟเนี่ยมือใหม่จริงๆค่ะ เชิญคุณเอมม่ากล่าวนิดนึงค่ะ กล่าวน้อย
ช็อตใหม่ ก็ ทีมแข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ เอ่อจัดงานได้ดีมากค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นว่ารอบ final ยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะ
ก็จริงๆอย่างที่พี่บอกอะนะคะว่าคือจริงๆแล้วทุกครั้งเนี่ยเราไม่ได้ให้ความรู้ในสายอาชีพเกี่ยวกับผู้เข้าประกวดเลยแต่ครั้งเนี้ยทางสถาบัน ที ซี เอฟ อะค่ะลองดูข่าวนะคะช่วงนี้จะมีการหลอกขายแบรนด์เนมลองดูว่ามันคือจริงๆอาชีพเนี้ยเหมือนเรามอบอาชีพอะค่ะคือน้องๆทุกคนอะได้เข้ามากองประกวดของเราในกระบี่พังงาเนี่ยนะคะใน Miss Grand ครั้งนี้ก็คือว่าอย่างน้อยอะคุณไม่เข้ารอบหรือคุณตกรอบคุณก็ได้อาชีพไปทำงานออนไลน์ก็ได้โดยที่เราจะสอนการตรวจสอบแบรนด์เนมแล้วเรามีใบ certificate ให้ด้วยจะได้ไม่เป็นเหยื่อแล้วก็จะได้มีอาชีพติดตัวอันนี้เขาเรียกว่า คือปีนี้เป็นการมอบให้ในในของขวัญจากผู้ทางผู้จัดงานการประกวดกระบี่พังงาเนาะคุณกิฟต์
ใช่ค่ะ
แสดงว่าพี่ผิงก็จะมาดูในเรื่องของถ้าพูดง่ายๆคือ business เลยใช่ไหม
B ใช่ B ที่สี่
คือพี่จะเป็นนักธุรกิจแล้วพี่มองว่าคือคนเราอ่ะ บางทีเราสวยหรืออะไรเนี่ยมันจะอยู่ไม่นาน
สวยอย่างเดียวไม่พอ
ใช่ค่ะถ้าเรามีความรู้เราก็จะทำอาชีพอยู่บ้านออนไลน์นี่คือได้ความรู้อยู่ตรงไหนก็ได้เงินนะคะพี่คิดว่าตรงเนี้ยคือเราเกิดมาเราก็ไม่ได้สวยแต่เรามองว่าพอเรามีเงินอะทุกอย่างมันจะสวยงามเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะในยุคนี้นะคะมิจฉาชีพก็เยอะมากมายนะคะก็พอน้องๆเนี่ยได้มีความรู้นะคะในเรื่องของการทำ business ในเรื่องของเช็คดูว่ากระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยที่ถูกต้องของจริงมันเป็นยังไงน้องก็มีอาชีพแล้วก็ที่สำคัญความสวยเนี่ยมันต้องคู่กับความขยันต้องทำมาหากินแล้วก็เหมือนน้องก็จะประสบความสำเร็จในใน อาชีพในในตัวของเขาได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะกิฟก็ยังได้เสริมทัพจากน้องรุ่นพี่นะคะคือน้องหยกที่เป็นมิสแกรนด์พังงาปีที่แล้วแล้วก็น้องอุยซี่ที่เป็นมิสแกรนด์กระบี่ปีที่แล้วเนี่ยจะมาอบรมน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนในปีนี้ด้วยว่าตอนเข้าเวทีใหญ่ต้องปฏิบัติตัวยังไงต้องเตรียมตัวยังไงนะคะแล้วก็เหมือนแอบกระซิบด้วยค่ะว่าไอ การเข้าเวทีใหญ่อะเราจะต้องไปเจออะไรข้างหน้าเพราะน้องๆยังไม่เคยเจอกันถูกไหมคะรุ่นพี่อย่างน้องหยกและน้องอุยซี่ก็จะเป็นคนมาบอกความลับเนาะนั้นๆให้น้องๆเองด้วยค่ะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเราก็จะเปิด Mission Fast Track ก็คือว่าเอ่อเป็นการเอ่อโหวตใช่ไหมคะน้องคนไหนที่ได้
โบสถ์
top vote เนี่ยก็จะเข้าสู่ top six ซึ่งจะเข้าไป Fast Track เข้าไปรอบสุดท้ายเลยรอบ final อย่างอัตโนมัติเลยค่ะก็ตัวนี้แหละค่ะที่จะเอ่อเชิญชวนให้สาวงามหลายๆคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมที่ผ่านมานะคะก็มีมีเขาเรียกอะไร shortcut มีทางลัดแล้วนะคะสามารถที่จะสมัครเข้ามาในวันนี้แล้วก็จอยกิจกรรม Fast Track ของเราได้เลยค่ะที่เพจของ Miss Grand กระบี่และเพจ Miss Grand พังงานะคะสามารถหลังบ้านเข้ามาได้เลยค่ะแม่กิฟอ่านทุกทุกคอมเมนต์ทุกๆแชทเลยค่ะ
เพราะทำงานเองคนเดียวค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Final
ติดเอ่อวัน final นะคะฝากไว้ด้วยค่ะที่นี่ค่ะเอวาไทรวีสตูดิโอวันที่วันอาทิตย์นะคะที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ